ใครที่กู้บ้านใครที่มีหนี้เนี่ยต้องจับตากันให้ดีๆเลยนะครับเพราะล่าสุดกนง.เนี่ยประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะครับพร้อมบอกด้วยว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มที่จะเติบโตกลับมาได้อย่างดีแล้วนะครับแต่ทำไมหลายคนเสียงเริ่มแตกหลายคนเริ่มออกมาเตือนว่าเฮ้ยต้องระวังนะครับคนเปราะบางก็มีเยอะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยกดสมัครคลังได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของอีเวนต์ล่าสุดนั่นคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางกนง.ครับก็เรียกว่ายื้ออยู่มานานนะครับว่าจะขึ้นดีไม่ขึ้นดีและเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยก็ไล่คอขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ตามคาดนะครับพร้อมประเมินเศรษฐกิจไทยได้ว่าจะขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องครับซึ่งมีมติ6-1 เสียงนะครับให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.25% ซึ่งทำให้ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดกลายเป็น 0.75% ต่อปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมทั้งบอกด้วยว่าอัตราดอกเบี้ยเก่าเนี่ยที่เคยมีอยู่เนี่ยนะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เราผ่อนคลายให้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาดังนั้นพอเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาดีแล้วกลับมาโอเคแล้วเนี่ยก็ต้องทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือมีกรรมการท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะออกเสียงว่าควรขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5% ต่อปีนะครับที่คนอื่นๆนะให้ 0.25 ใช่ไหมแต่ท่านเนี่ยให้ 0.5 เลยครับซึ่งเหตุผลข้อแรกนี่คือการลดความเสี่ยงนะครับเพื่อไม่ให้ตอนหลังๆเนี่ยต้องไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร่งเร็วขึ้นมากกว่านี้กล่าวคือมีโอกาสที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อจากนี้นะครับถ้าแบบเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกความร้อนแรงของมันได้และวันนี้เนี่ยถ้าขึ้น 0.5 ไปเลยเนี่ยต่อจากนี้อาจจะไม่ต้องขึ้นแรงมากก็ได้ครับโดยท่านยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยดูมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับความกังวลต่างๆนานาดูลดน้อยลงครับการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยดูจะฟื้นตัวนะฮะตลาดแรงงานรายได้ครัวเรือนเนี่ยดูจะปรับดีขึ้นทั้งนั้นเลยครับกล่าวรวมๆนะครับก็คือว่าสัญญาณทางเศรษฐกิจหลายตัวเนี่ยบ่งบอกว่าเฮ้ยน่าจะโอเคน่าจะดีแหละขึ้นดอกเบี้ย 0.5 เนี่ยไหวนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลโดยคาดว่าอยู่ในระดับสูงสักพักหนึ่งนะครับและจะเข้ากรอบในปี 2566 ครับซึ่งเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยนะครับก็ตัวเลขล่าสุดคือ 7.61% ครับก็ถือว่ายังคงสูงอยู่ในรอบหลายสิบปีเลยนะครับแต่สาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของราคาน้ำมันที่มันแพงขึ้นไปทั่วโลกและล่าสุดเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยก็ดูเหมือนนะครับที่จะมีการปรับตัวลงมาแล้วอย่างเช่นตัว Brent Oil เนี่ยก็ปรับตัวนะครับลดลงมาต่ำกว่า100ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งนี้ก็เป็นถ้อยแถลงนะครับจากทางกนง.นะครับแต่ถ้าเรามาย้อนฟังเนี่ยในอดีตเนี่ยท่านผู้ว่าแบงก์ชาติท่านเศรษฐพุฒิเนี่ยท่านว่าอย่างไรบ้างนะครับเมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับท่านเศรษฐพุฒิเนี่ยผู้ว่าการแบงก์ชาตินะครับได้ออกมาบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครั้งเดียวอาจจะไม่จบสิครับคือท่านเนี่ยมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นภัยของภาคครัวเรือนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อทำให้ต้นทุนเรื่องของอาหารพลังงานมันสูงขึ้นถูกต้องใช่ไหมครับแต่ว่าประชาชนที่มีรายได้ น้อยๆเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องของราคาพวกนี้เนี่ยมันกระทบต่อรายได้ของเขาอย่างมากเลยครับอีกทั้งเนี่ยท่านมองว่าถ้าเงินเฟ้อสูงไปนานๆเนี่ยนะครับแล้วคนจะมีภาพจำครับว่าเดี๋ยวเงินก็เฟ้อสูงเงินก็เฟ้อเท่านี้ทำให้ทุกคนจะมีพฤติกรรมเคยชินกับเงินเฟ้อนะครับเช่นต้องเก็บของไว้มากๆก่อนในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งการขึ้นราคาสินค้าดังนั้นท่านก็มองว่าการที่จะเบรกความแรงของเงินเฟ้อให้เร็วเนี่ยนะครับดีกว่าไปแก้ทีหลังครับและซึ่งหลังจากท่าทีของทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับได้ทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในฝั่งของเงินบาทเนี่ยก็ดูมีท่าทีที่จะเข้มแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยเข้าด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยช่วงหลังๆมาเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็เริ่มที่จะอ่อนค่าด้วยนะครับและซึ่งข่าวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่1ปัจจัยก็ได้นะครับดังนั้นนะครับหากดูในรูปแบบของระบบการเงินเนี่ยนะฮะจะเห็นเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับเรื่องของค่าเงินที่แข็งค่ามากขึ้นนะครับหรือว่าจะควบคุมเงินเฟ้อครับแต่ในฝั่งของภาคประชาชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการขึ้นดอกเบี้ยอะไรแบบนี้นะครับมันทำให้เบรกความร้อนแรงหรือมันกระทบต่อรายย่อยนะครับล่าสุดเนี่ยท่านดร.อุตตมะนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็แสดงความเป็นห่วงนะครับว่าการที่ดอกเบี้ยขึ้นแบบนี้เนี่ยจะมีการกระทบต่อรายย่อยหนักเลยครับซึ่งท่านได้บอกนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้การบริโภคของภาคประชาชนเนี่ยนะครับชะลอตัวครับรวมทั้งให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยมีการสูงขึ้นด้วยครับโดยท่านมองว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่เลยนะและในแนวเศรษฐกิจเนี่ยยังมีความเสี่ยงและความไม่แน่นอนสูงในเศรษฐกิจมหภาคหรือภาพรวมของต่างประเทศนะครับหลายภาคธุรกิจยังดูอ่อนแออยู่เลยนะครับซึ่งประเด็นค่อนข้างน่าสนใจนะครับในฝั่งของทางกนง.เนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจมันก็เริ่มที่จะฟื้นกลับมาแล้วนะครับแต่ในฝั่งของท่านอุตตมะเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยก็อาจจะฟื้นแล้วแหละแต่ว่ายังฟื้นไม่ได้เต็มที่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะไปชะลอไปเบรกความร้อนแรงหรือเปล่าครับอีกท่านที่แสดงความเป็นห่วงนะครับเรื่องของตัวเลขหนี้นะครับซึ่งก็เข้าใจได้นะครับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคนที่มีภาระหนี้สินเนี่ยก็จะหนักครับโดยท่านมองว่าตัวเลขหนี้เนี่ยมันค่อนข้างเติบโตโดยชัดเจนนะครับเช่นเดือนมิยอเนี่ยมีประมาณ13ล้านล้านบาทนะครับซึ่งไตรมาสแรกเนี่ยมีเพียงแค่ 9.5 แสนล้านบาทเท่านั้นเองหรือจะบอกเป็นในๆเหมือนกันนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยในภาคของประชาชนก็สะสมมีหนี้ที่เพิ่มขึ้นกันอยู่แล้วขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้อาจจะกระทบนะครับบุคคลที่มีความเปราะบางนั่นเองครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยประเด็นของลูกหนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระทบเยอะจริงๆนะครับจากเรื่องของโควิดในภาคบริการเองก็ตามและตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งกังวลไปเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยทางสมาคมธนาคารไทยเนี่ยนะครับบอกว่าพร้อมตรึงดอกเบี้ยเน้นช่วยกลุ่มเปราะบางครับก็เรียกว่าได้เฮเลยนะครับหลังจากทางที่กนง.เนี่ยออกมาประกาศเรื่องดอกเบี้ยถูกไหมฮะทางสมาคมธนาคารไทยเนี่ยก็ทำการแถลงข่าวร่วมกับแบงก์ชาติเลยครับคือก็จะบอกเป็นในๆว่าไม่ได้ทิ้งประชาชนที่เปราะบางแต่อย่างใดนะครับทางสมาคมเนี่ยได้มีความพยายามที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับเดิมนะครับเพื่อไม่เพิ่มภาระให้กับประชาชนนั่นเองครับแต่ว่าบอกก่อนว่าเน้นกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มอื่นนี่ก็ ขึ้นตามตลาดไปครับซึ่งมุมมองของสมาคมธนาคารเนี่ยมองว่าการเติบโตของเศรษฐกิจที่บอกว่าเริ่มฟื้นแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นรูปของ K-shape ครับ K-shape หมายความว่ากลุ่มที่เปราะบางกลุ่มที่มีรายได้น้อยนี่นะครับก็ยังคงกระทบยังคงหนักอยู่หลังจากการมีหนี้สินที่ผ่านมาจากการเกิดโควิดรายได้เนี่ยอาจจะไม่กลับมาเศรษฐกิจยังคงฝืดเคืองการบริโภคชะลอตัวอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ก็จริงอยู่ในภาคธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่แบบเริ่มที่จะกลับมาฟื้นตัวกันแล้วนะครับแต่กลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ดีครับถ้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยเนี่ยถ้าขึ้นพร้อมๆกันทุกฝั่งหรือว่าแบบเหมารวมตีแผ่วงกว้างเลยเนี่ยครับกลุ่มเปราะบางน่าจะกระทบหนักที่สุดเขาจึงมีมาตรการในการที่จะพยุงอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ครับแปลว่าใครไหวเนี่ยก็ขึ้นดอกเบี้ยไปตามตลาดแต่ถ้าใครไม่ไหวเนี่ยก็ support กันอยู่ก่อนครับดังนั้นใครมีหนี้เนี่ยก็ลองมาดูว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะครับแล้วก็ลองจัดสรรปันส่วนของตัวเองให้ดีๆเพราะดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นแค่ทีเดียวอาจจะขึ้นต่อจากนี้หลายครั้งตามอดีตที่ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับสำหรับคลิปก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยที่ผมรวบรวม research ต่างๆจากต่างชาติมาเล่าสู่กันฟังนะครับคอนเทนต์เนี่ยรวบรวมไปถึง macro economic นะครับดอกเบี้ยทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หุ้นนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บิตคอยน์ด้วยครับใครเป็นสายจะช้อนซื้อใครเป็นสายเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดนะครับมาติดตามเรื่องของวิกฤตการย่อลงการช้อนไปพร้อมๆกันครับก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของกนง.นะครับ 0.25% ก็เรียกว่าอั้นมานานนะครับเพราะเงินเฟ้อเนี่ยก็เรียกว่าเติบโตไปถึง 7.6% นู่นแหละนะครับอีกทั้งเนี่ยค่าเงินต่างๆนาค่าเงินบาทไทยเนี่ยก็อ่อนค่อนข้างยวบด้วยซึ่งหากดู detail ของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยก็บอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มที่ฟื้นตัวกลับมาดีแล้วนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจสัญญาณต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะโอเคขึ้นแล้วอีกทั้งเนี่ยในภายหน้าต่อจากนี้เนี่ยก็เริ่มที่เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นด้วยเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวก็โอเคขึ้นครับซึ่งการโหวตเนี่ยค่อนข้างเอกฉันท์ที่6-1 เสียงนะครับโหวตให้เป็น 0.25 นะแต่มีท่านหนึ่งครับโหวตให้เป็น 0.5 เลยเพราะว่าขึ้นเยอะไว้ก่อนเพื่อจะลดความเสี่ยงในการขึ้นแรงๆเร่งๆเนี่ยในตอนหลังครับอีกทั้งเขามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันโอเคขึ้นเยอะแล้วครับแต่ฝั่งเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะยังมองว่ายังค่อนข้างสูงอย่างนี้ต่อไปสักพักหนึ่งครับและจะค่อยๆลงไปในปี 2566 นั่นเองซึ่งหากเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ค่อนข้างยังสูงอยู่ที่ 7% กว่านะครับแต่ว่าเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยที่เป็นสาเหตุหลักนะครับในการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มที่จะทรงตัวหรือแบบค่อยๆย่อลงมาแล้วครับและการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติท่านเศรษฐพุฒิออกมาบอกว่าอาจจะขึ้นหลายครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อเนี่ยคุมไม่ได้และปล่อยให้มันลุกลามไปแบบนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของประชาชนเนี่ยก็จะมีต้นทุนการครองชีพที่สูงขึ้นด้วยโดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อยครับซึ่งถ้าเงินเฟ้อสูงอยู่นานๆเนี่ยทำให้ภาพจำของคนเนี่ยเริ่มที่จะเปลี่ยนไปและมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกับเงินเฟ้อด้วยครับแล้วมันจะเริ่มเอาไม่อยู่แน่ๆถ้ามันไม่รีบเบรกตั้งแต่ตอนนี้ครับคือท่านมองว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวจากการขึ้นดอกเบี้ยนะครับและมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ฟื้นก็จริงแต่ยังฟื้นกลับมาไม่ดีครับพร้อมทั้งกับหนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็เติบโตขึ้นมากด้วยการขึ้นดอกอาจจะไปซ้ำเติมกลุ่มที่เปราะบางขึ้นมาด้วยซ้ำครับซึ่งประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ทางประชาชนที่แบบเป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับทางสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงร่วมกับทางแบงก์ชาติด้วยนะครับว่ายังใส่ใจกลุ่มเปราะบางนะครับคือประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยที่แบบว่า ยังได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่นะครับแต่กลุ่มธุรกิจที่แบบเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันโตเป็น K shape นะครับคนที่ยังเจ็บหนักก็ยังเจ็บอยู่แต่คนที่ฟื้นก็ฟื้นแล้วคงใช้การปูพรมขึ้นดอกรวดหมดทุกคนก็คงจะไม่เหมาะนะครับและคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.